ชิปหายแล้วเพื่อนๆก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ เชี่ย
ตรวจเช็คสภาพรถนิดนึงเนาะ
ครับผม เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยอย่างนี้ผมจะโดนแบนกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ ตรงเนี้ยค่ะถ้าเป็นครั้งเดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวหนูขออนุญาตตรวจสอบในส่วนของเป็นระบบพี่คนขับ
ครับผม โอ้ย มันโดนอะไรตอนนี้ฟะ
ตอนนี้คนกำลังกินข้าว
ไอตอนไปจอดมันก็ยังดีๆนะขับมาได้แป๊บเดียวเอง
ถ้าไปให้ร้านดูผมว่ามันต้องเปิดประเทศหมดเลย
ขอบพระคุณ
ถ้าไม่มี
อ่า
ค่ะที่ดูสายรอ
ไฟเปิด
ครับผม
จากการตรวจสอบอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่คุณพี่ก็คือเหมือนมีการ รถเสียแบบเนี้ยค่ะยังไม่พร้อมในส่วนของเป็นการรับออเดอร์
อ่าครับ
อันนี้หนูเบื้องต้นหนูยังไม่สามารถแจ้งได้อะค่ะว่า ต้องถูกระงับสัญญาณประมาณกี่ชั่วโมงหรือว่ากี่วันถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวพี่สามารถตรวจสอบตัว ถ้าโดนระงับสัญญาณนะคะสามารถตรวจสอบในส่วนของเป็นตัวหน้าแอปได้เลยนะคะ
ครับผม อ่าครับแล้วอย่างเงี้ยคือมันจะโดนกี่ชั่วโมงกี่วันสามารถบอกได้ไหมครับ
ยังไม่สามารถแจ้งได้ค่ะต้องส่งให้ฝ่ายพิจารณาค่ะหนูเป็นในส่วนของเป็นประสานงานเท่านั้นจ้ะ
อืม อ๋อเออขอสอบถามอีกหน่อยหนึ่งคือถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าเรามีการยกเลิกครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วครั้งที่สองเงี้ยมันจะโดนแบบได้กี่ครั้งอะต่อเดือนไหมครับหรือว่าต่อปีครับขอสอบถามหน่อย
ค่ะ อืมค่ะถ้าเป็นในส่วนของเป็นการยกเลิก แบบ มันไม่ตรงตามเงื่อนไขของทางบริษัทอะค่ะพี่
อ่า
รถเสียไม่สามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่ามีธุระด่วนอะไรอย่างเงี้ยถ้า ในเดือนหนึ่งอาจจะประมาณ3ครั้งขึ้นไปเนี่ยอาจจะโดนระงับสัญญาณชั่วคราวอะค่ะพี่ จ้ะ
อ๋อโอเคครับผมได้ครับ
อืม ค่ะ
ครับผมครับครับ
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณใช้บริการไลน์แมนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วลองดูไหมฮะ
ลองดูก็ได้พี่เอาให้มันถึงร้านอ่ะ
ผมลองนะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นของผมอะ100%ถอดได้แต่นี้ลองดูก่อน ผมเครื่องเขาร้อนด้วยไม่อยากถอดเลย
อืมเออ
เกลียวมัน
เดี๋ยวผมเอาซ่อมที่ร้านก็ได้พี่
เครื่องเขาร้อนเรื่องไป มันจะทรมานเกลียว
โอ้ย เต็งเลยครับ จะไปยังไงวะเนี่ย ไปฝั่งนู้นเลยเหรอวะ
ที่แบบมาเดี๋ยว
ทำก็ต้องให้เบอร์ไว้ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะโทรแจ้งค่าใช้จ่าย
อ่า อ้าวได้ครับผมก็คือวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จ ประมาณเท่าไหร่พี่
ยังไม่รู้เลยไม่ได้ถอดเลยมันอยู่ในเครื่อง
เราไม่รู้อ่ะ โอเค โอเคครับผมได้ครับพี่
เดี๋ยวให้เบอร์กับเจไว้
ครับผม จบเลยครับผมคือ ขับมาแล้วดับเลยครับดับเลยสตาร์ทไม่ติดด้วย ก็ช่างบอกว่าต้องแกะดู 2-3 วันนะครับนะ โอ้ย คือตอน <laughs> ไม่ใช่คือยังไม่ได้จ่ายค่ารถไงครับผมนะ เฮ้ย ซ้อมหลายวันด้วย นี่ก็ดึกอีกแล้วอะดึกแล้วด้วย เนี่ยเหงื่อแตกไปหมดเลยเข็นมาประมาณกิโลนึงอะฮะ โอ้โหหนักมากหนักมาก มีใครสนับสนุนไหมครับ <laughs> มีใครสนับสนุนรถสำรองไหมครับ คือตอนนี้กำลังร้อนเงินไงเสียตอนนี้คือจบเลยอะ โอ้ย นะครับผมกลับสู่สามัญนะครับตอนนี้ก็คือรอรถ <laughs> รอรถเมล์ โถชีวิตเลยนายตัวอ้วนต้องเดินเท้านะครับเดินเท้ากลับบ้านนะครับคือชินกับการขับมอเตอร์ไซค์มา3 ปีขับมอเตอร์ไซค์มา3 ปีนะครับไปไหนมาไหนก็มอเตอร์ไซค์นะตั้งแต่มีมอเตอร์ไซค์ไม่เคยเดินเลยนะ โอ้ย โถนอชีวิตของนายตัวอ้วน หมดกันนะครับ 3-4 วันนี้ไม่ได้วิ่งงานแน่นอนนะ <sighs> คือ พูดยังไงอ่ะ <laughs> ถือว่า เหนื่อยอยู่ นะแต่ก็ เปลี่ยนประสบการณ์ดีครับนะมาเดินบ้างครับหลังจากที่ มีรถขับเป็นของตัวเอง สุดท้ายก็ต้องมาเดินกลับบ้าน นะ เพื่อนมันก็ยังไม่เลิกนะครับผม ไม่มีใครมาส่งนะ นั่งรถเมล์ขึ้นมา แล้วมาเดินเข้าบ้าน ก็ถึงเวลาที่เราจะไปเอารถแล้วนะครับเราก็ไปสอบถามนะครับว่า เท่าไหร่นะครับกำลังเดิน นะ กำลังเดินไปหน้าปากซอย เหนื่อย ก็ถึงแล้วนะครับก็มารับแล้วนะครับ ผม ครับผมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
1,030 บาท
1,030นะครับ
จ้า save ให้สุดๆแล้ว
ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่พอก็เลยต้องถามพี่ก่อนไง
เออ ดีแล้วที่บอกก่อน เราก็อยากรีบให้เสร็จจะได้ไปหาตังค์
ใช่
<laughs> จะได้รีบทำงานโอน
โอนนะครับโอนนะ
โอนเต็มจำนวนหรือ
เต็มจำนวนเลยครับ
พันอ๋อ
ของ
กสิกรอ่ะ
กสิกร อ๋อมันเป็นเพราะอะไรครับพี่
วาล์วรั่วไงเพราะรถออโต้มันต้องถอดอย่างนี้อยู่แล้ว
วาล์ว อ๋อวาล์วมันรั่วใช่ไหม
เออ
ผมไม่รู้หรอกผมก็ขับไปเรื่อยๆ อืม
พวกเสื้อไม่ได้ยกแต่ฝา
ตอน นี้ขับได้ตามปกติแล้วใช่ไหมครับ
เออ
แล้วมีประกันไหมเนี่ยถ้าขับ2-3 วันนี้มันเป็นอีกอะ
โอ้โหถ้ามันรั่วถ้าเป็นที่รั่วนะถ้าเป็นที่วาล์วอะทำให้
อ่า โอเคครับผม
ถ้าเป็นจุดอื่น
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
เออ จ้ะ
ครับผม น่ามาแล้วนะครับผมก็ใบเสร็จเลยครับ ผมก็บอกตามตรงผมไม่รู้หรอกนะผมไม่รู้หรอกว่าเขาช่างเขาทำอะไรพอมันขับได้ก็พอละ อืม โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาเจอกันใหม่ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับผมก็แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆเฉยๆว่า สำหรับคนที่ขับรถเป็นประจำแล้วโอ้โหผมบอกตามตรงปรับตัวลำบากนะครับในการเดินทางฮะ ในการนั่งรถเมล์นั่งรถสองแถวนั่งมอไซค์วินอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าคนมีมอไซค์ก็จะชินขับมอไซค์ไปไหนมาไหนอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเคก็หลังจาก3 ปีอะ3 ปีอะผมเพิ่งกลับมานั่งรถเมล์กลับมา นั่งวินอะไรเงี้ยยกเว้นจะไปนั่งกับเพื่อนนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกันนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผม